Yeah. ฉันยังเดินผ่านทางเดิมที่เราเคยยืนด้วยกันกลิ่นลมเย็นยังเหมือนวันนั้น แค่ไม่มีเธอข้างฉัน ทุกค่ำคืนยังวนซ้ำในหัว เหมือนเทปเก่าที่ไม่เคยลบ Yeah. ภาพเธอยังอยู่ตรงนั้น เหมือนใจมันไม่ยอมจบ Yeah. บางทีแค่ได้กลิ่นเดิมในอากาศก็ทำให้ฉันเผลอหลงไป กลับไปอยู่ในวันนั้นที่เราเคยหัวเราะกันเบาข้างไฟ I still think of you every night. Even when I try to move on, it's never right. เธอยังวนในใจเหมือนเพลงที่ไม่มีวัน fade out. Stuck in my mind, baby, I can't get out. คิดถึงในเวลาเดิมที่เคยมีเรา ถึงแม้วันนี้ไม่มีเธอแล้วก็ตาม เธอคงไม่รู้ว่าฉันยังไม่ลืมเรื่องราว เพราะใจมันยังติดอยู่ ในชั่วโมงที่เรายังยิ้มให้กัน Yeah. ทุกข้อความเก่ายังไม่กล้าลบ มันเจ็บแต่ก็ดี ทุกครั้งที่เห็นชื่อเธอโผล่มาในฟีดมันยังมีชีวิต ใจมันยังไม่หายดี ถึงเวลาเท่าไรไม่รู้ เธอคือเหตุผลเดียวที่ทำให้เพลงนี้ยังดูเศร้าอยู่ ลมหายใจที่ขาดตอนเหมือนตอนเธอหายไป อยากย้อนกลับไปกอดเธออีกครั้ง แค่ให้รู้ว่าคิดถึงเท่าไร I still think of you every night. Even when I try to move on, it's never right. เธอยังวนในใจเหมือนเพลงที่ไม่มีวัน fade out. Stuck in my mind, baby, I can't get out. คิดถึงในเวลาเดิมที่เคยมีเรา ถึงแม้วันนี้ไม่มีเธอแล้วก็ตาม เธอคงไม่รู้ว่าฉันยังไม่ลืมเรื่องราว เพราะใจมันยังติดอยู่ ในชั่วโมงที่เรายังยิ้มให้กัน Yeah. I ride alone in the city lights, yeah. เปิดเพลงเดิมตอนขับรถในคืนที่ไม่มีใคร เสียงฝนตกใส่กระจกเหมือนเสียงหัวใจมันพัง เธอคือกลอนบทเก่าที่ผมยังคงท่องทุกครั้ง คิดถึงเหมือนติดยาเหมือนลมหายใจขาด เธอคือภาพเบลอในใจที่ผมยังไม่กล้าพับเก็บ No filter, no lie, I still miss your eyes. แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไรใจยังไม่ลืมได้เลย I still think of you every night. Still stuck in time, still not alright. กลิ่นน้ำหอมเธอยังลอยในอากาศ แม้วันนี้ไม่มีเธอข้างกาย คิดถึงในเวลาเดิมที่เคยมีเรา ถึงแม้วันนี้ไม่มีเธอแล้วก็ตาม เธอคงไม่รู้ว่าฉันยังไม่ลืมเรื่องราว เพราะใจมันยังติดอยู่ ในชั่วโมงที่เรายังยิ้มให้กัน Yeah. Connect and you. เมื่อเวลามันหยุดตรงที่เธอยังหัวเราะ Yeah. I still miss you, even if you never know that. Hey.